หน้าที่ 23 บทที่ 3 หน้าที่ 24 กว่าจะรู้ว่าเขามาจากไหนก็กินเวลานานโขทีเดียว เจ้าชายน้อยตั้งคำถามถามฉันมากมาย และไม่เคยสนฟังคำถามของฉันเลย ฉันต้องจับความเองจากถ้อยคำบางประโยคที่หลุดมาโดยบังเอิญทีละเล็กละน้อย เช่นเมื่อเขาเห็นเครื่องบินของฉันเป็นครั้งแรก ฉันไม่วาดรูปเครื่องบินและเพราะว่ามันออกจะวาดยากเอาการอยู่ เขาถามขึ้นว่า สิ่งนั้นคืออะไรนะ มันไม่ได้เป็นสิ่งของหรอก มันบินได้ ก็เครื่องบินไงล่ะ เครื่องบินของฉันเองฉันรู้สึกภูมิใจที่บอกให้เขาทราบว่าฉันบินได้เขาร้องขึ้นว่า อะไรนะ เธอตกลงมาจากท้องฟ้าหรือ ใช่ฉันตอบอย่างเสงี่ยมเจียมตัว เอ แปลกนะแล้ว เจ้าชายน้อยก็หัวเราะเสียงใสทำให้ฉันรู้สึกฉุนขึ้นมาฉันอยากให้คนเห็นอุบัติเหตุของฉันเป็นเรื่องร้ายแรงมากกว่าเขากล่าวเสริมว่า ถ้าเช่นนั้นเธอก็มาจากท้องฟ้าเหมือนกันสินะ เธอมาจากดาวดวงไหนล่ะ ทันใดนั้นเองฉันจึงเริ่มเข้าใจอะไรได้รางๆเกี่ยวกับการปรากฏตัวอย่างลึกลับของเจ้าชายน้อย ฉันถามเขาทันทีว่า หน้าที่ 25 ถ้าเช่นนั้นเธอก็มาจากดาวดวงอื่นใช่ไหม เขาไม่ตอบโคลงศีรษะช้าๆพลางพิจารณาเครื่องบินของฉัน ถ้าขี่เจ้าเครื่องนั่นแล้วก็เธอคงมาจากที่ใกล้ๆนี่เองแล้ว เขาก็ปล่อยความรู้สึกให้จมอยู่ในความนึกฝันเป็นเวลานานแล้ว จึงหยิบแกะที่ฉันวาดให้ออกมาจากกระเป๋าและนิ่งมองสมบัติชิ้นใหม่นั้น คุณคงเดาออกว่าฉันมีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องของดาวดวงอื่น เพียงใดฉันพยายามที่จะให้ทราบเรื่องมากยิ่งกว่านั้น เธอมาจากไหนแน่เด็กน้อยของฉัน บ้านเธอแน่อยู่ที่ไหน เธอจะเอาแกะที่ฉันให้ไปไหน หลังจากนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาพูดว่า การที่เธอให้กล่องแกะฉันด้วยนี่ดีนะฉันจะได้ใช้เป็นบ้านของแกมันในตอนกลางคืนไงล่ะ แน่ละและถ้าเธอทำตัวน่ารัก ฉันจะให้เชือกเธอด้วย เธอจะได้ใช้ผูกมันในตอนกลางวันและก็หลักอีกอันหนึ่งด้วยคำเสนอของฉันทำให้เขาสะดุ้ง ผูกมันหรือทำไมเธอคิดแปลกอย่างนี้ แต่ถ้าเธอไม่ผูกมันนะ มันก็จะเดินไปตามใจชอบ หน้าที่ 26 และก็จะหลงหายไปทันใดนั้นเพื่อนของฉันก็หัวเราะเสียงใสขึ้นอีก เธอจะให้มันไปที่ไหนกันล่ะ ที่ไหนก็ได้ตรงไปข้างหน้ามันเจ้าชายน้อย จึงเข้าใจความคิดของฉันและกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า ไม่เป็นไรหรอก บ้านฉันเล็กนิดเดียว เขากล่าวต่อไปด้วยท่าทางเศร้าๆว่า ตรงไปข้างหน้าเราไปได้ไม่ไกลนักหรอก